ทางกระทรวงแรงงานค่ะตอนนี้เรียกได้ว่าหนุนเต็มที่เลยค่ะสนับสนุนในเรื่องของการฝึกอาชีพเสริมให้กับผู้สูงอายุนะคะในพื้นที่ของตำบลเสม็ดโดยหวังว่าจะให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถช่วยเหลือตนเองและครอบครัวยามเกิดวิกฤตโควิดค่ะ
ครับ
โดยคุณจำเนียนขาวจันทร์ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 3 ชลบุรีเป็นประธานในการเปิดโครงการฝึกอบรมหลักสูตรการฝึกอาชีพเสริมสาขาการแปรรูปและถนอมอาหาร
ครับ
โดยมีการฝึกการแปรรูปและถนอมอาหารนะคะหลายหลากเมนูเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำหมูฝอยข้าวเกรียบฟักทองมันม่วงนะคะมะเขือเทศแช่อิ่มคุกกี้กุ้งแห้งกะหรี่ปั๊บงาดำนี่นะคะเขาก็ระบุเลยว่าวันไหนจะฝึกอะไรบ้าง
ครับ อืม ครับ
โดยหวังว่าให้ผู้ที่เข้ารับการอบรมหลักสูตรได้มีความรู้ไปประกอบอาหารรับประทานเองหรือทำเป็นอาชีพค่ะเพื่อเป็นการเสริมสร้างรายได้ให้กับครอบครัวด้วยนะคะ
ครับ
โดยคุณสิริมามหาพันธ์ต้องเรียกว่าคุณยายแล้วนะคะอายุ 83 ปีค่ะ
โอ้โฮ ครับ
83 ปียังไม่หยุดการเรียนรู้เลยนะคะ
ครับ
คุณยายสิริมาซึ่งเป็นหนึ่งในผู้เข้ารับการอบรมก็ยืนยันเลยค่ะว่าโครงการที่เข้ารับการอบรมนี้เป็นโครงการที่ดีแล้วก็ยืนยันอีกนะคะว่ายังเข้ารับการอบรมและสามารถฝึกอบรมการแปรรูปและถนอมอาหารได้อย่างไม่มีปัญหาต่อสุขภาพนี่บางคนเป็นผู้สูงอายุกลัวว่าไปเรียนไปทำนู่นทำนี่แล้วจะแบบอาจจะไม่ค่อยสบายนะปวดทับใช่นะคะ
ครับ อืม ใช่ทำไม่ไหวอะไรประมาณนี้ครับ
ก็ยืนยันเลยว่าไม่มีปัญหาต่อสุขภาพแน่นอนทำง่ายๆนะคะ โดยทั้งนี้ค่ะคุณพุทธิกุลนะคะก็กล่าวว่าโครงการนี้เนี่ยถือว่าเป็นประโยชน์เลยทีเดียวล่ะค่ะให้กับชาวบ้านเขาจะได้มีอาชีพเสริมในการช่วยเหลือตนเองหรือว่าสร้างรายได้ให้กับครอบครัวในช่วงโควิด
ครับ
-19 ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าประชาชนก็ได้รับความลำบากนะคะไม่ว่าจะเป็นอาหารการกินรายได้
ครับ
โดยโครงการนี้ค่ะก็คือเป็นโครงการที่จะพัฒนาและเสริมสร้างเศรษฐกิจฐานรากของจังหวัดชลบุรีสำหรับชลบุรีนะคะก็ได้รับมาทั้งหมด 3 โครงการโดยจะฝึกอาชีพให้กับแรงงานอิสระจำนวน 500 คน
ครับ
ก็จะแบ่งเป็นรุ่นๆไปนะคะรุ่นละ 20 คนค่อยๆฝึกกันไปค่ะ โดยสำหรับพื้นที่ตำบลเสม็ดเนี่ยฝึกไปแล้วทั้งหมด 4 รุ่น การฝึกก็จะฝึกตามความต้องการของชาวบ้านเป็นหลักเลยค่ะไม่ขัดใจชาวบ้านนะคะ
ครับ
สำหรับผู้สนใจสามารถติดต่อสอบถามได้เลยค่ะทางเว็บไซต์ของสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน 3 ชลบุรีนะคะ